สวัสดีครับ การทำเศษส่วนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ก็คือการหา ตัวเลขมาหาร เพื่อให้เศษและส่วนเนี่ยเป็นตัวเลขที่ไม่มีตัวร่วมกันแล้วนะครับ พูดง่ายคือหารต่อไม่ได้แล้วนะครับ ลองดูตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ จะได้เห็นภาพ เช่น2ส่วน4เนี่ยเราหาตัวเลขมาหาร 2 กับ 4 ถ้าเราหาได้แต่ว่ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ2กับ4เราจะเห็นว่ามี2มาหารได้นะครับ เราเอา2หาร2เวลาเขียนหารเราก็จะตัดตัวเลขเก่าออกไปนะครับ แล้วเขียนผลหารออกมาใหม่นะครับ2หาร2ได้1 2หาร4ได้2เราก็จะได้เศษส่วนใหม่คือ1ส่วน2นะครับ เรายังหารต่อได้อีกหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าเรา ไม่มีตัวเลขที่มาหารได้แล้วยกเว้น1นะครับ เราก็เหลือไว้ แค่1ส่วน2แบบนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ลองดู7ส่วน8มีตัวเลขอะไรไหมที่มาหาร7กับ8ได้1ก็1ได้แต่เหมือนเดิมนะครับ1หาร7ก็ได้7 1หาร8ก็ได้8ไม่ต้องหารนะครับ เอา2มาหาร2มาหาร7ก็ไม่ได้ ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้น7ส่วน8เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ ลองอันนี้16ส่วน32การทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี้ยใช้เลขอะไรมาหารก็ได้ แต่ถ้าจะให้ง่ายก็เอาเลขที่เยอะหน่อย จะได้ไม่ต้องหารบ่อยๆนะครับ ลองดู ถ้าเราเอาเลข2มาหาร เราจะเป็นยังไง เอาเลข2มาหารเราก็จะได้2 8 16 2หารนี้ได้2 1 2เหลือเศษ1เป็น12 2 6เราก็จะเห็นว่าได้8กับ16เรายังหารได้อีกนะครับ ก็เอาเลข2มาหารอีก2หารได้4 2หารได้8ก็ยังหารได้อีก4กับ8เอา2หารอีก2 2 4 2 4 8หารได้อีก2 1 2 2 2 4สรุปแล้วเราก็จะได้1ส่วน2เราจะเห็นว่าเราต้องหารหลายครั้งนะครับ ลองดูอีกแบบหนึ่งเรามี16ส่วน32ใช่ไหมครับ เราเอา เลข8มาหารเลยแล้วกัน8 2 16 8 4 32เห็นว่าเหลือ2กับ4เราก็เอา2มาหาร2 1 2 2 2 4ซึ่งเราก็จะได้เศษ1ส่วน2เหมือนกันแต่เราหารแค่2ครั้งนะครับ ดังนั้นเทคนิคก็คือเอาตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะหน่อยมาหารก็จะไม่ต้องหารบ่อยๆนะครับ ลองดูอันนี้ เลขอะไรที่หาร10กับ20ได้ ก็ปรากฏว่าเลข10หารได้นะครับ10หาร10ได้1 10หาร20ได้2เราก็จะได้เศษส่วนใหม่เป็นอย่างต่ำคือ1ส่วน2นะครับ ลองดูอันนี้นะครับ บางครั้งเราต้องไปหาเลขที่แปลกๆ เช่นจำนวนเฉพาะนะครับ เช่น 7 มาหารดูนะครับ 7 6 42 7 7 49 เราก็จะได้เศษส่วนใหม่มาคือ6ส่วน7เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของ 42 ส่วน 49 แบบนี้นะครับ ก็ นี่เป็นการหาเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ